ให้นะคะ
คุณสุภดีค่ะ
ก็เลยไม่ได้ขอบคุณนะคะอย่าลืมกดไลค์ให้ป้าคำใสเด้
คุณน้ำหอม สวัสดีค่ะคุณร้อนสวัสดีค่ะ
อขอบคุณมากๆนะคะ
ให้กับ นางสาว
ก็จะได้ไปเขียนชื่อให้ทุกคนก่อน
กานะคะ
นางสาวมาริกาของย่าหนิงนะ
เด้อค่ะ
มาริกา
ขยับร่มไหมขยับร่มไหม
มาริกา
<coughs>
ช่างรามขยับร่มไหมแดดส่องแล้ว
นางสาวมาริกานะคะ
ก็ขอบคุณทุกท่านเด้อค่ะทุกกำลังใจที่ส่งมาให้นะคะ
นายยะเวทนะคะเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเขียนชื่อให้นะคะตอนนี้นะ
ก็ไม่ต้องตกใจนะคะ ป้าคำใสจะเขียนให้ทุกคนค่ะ
ท่านสามารถ
วันนี้นะคะ แล้วก็ตอนเย็นเขาก็จะเอาไปอีกนะคะ
นะฝากไลฟ์สด
มีกี่คนลองนับดูดิมีกี่คน
ผ้าห่ม
ช่องเฟื่องบุญชูนะครับได้
พระ ธาตุพระนมนะคะ
ตอนนี้นะครับ
จะมีชื่อคุณแล้วก็พร้อมครอบครัวด้วยนะคะ
ส่วนพี่เสือคือยังค้างอยู่ในไลน์อีก 600 ท่านนะฮะ ท่านที่พี่เสือยังไม่ตอบไลน์คือยังไม่ตอบนะครับผม
ก็ขอบคุณทุกท่านนะคะเรามาทำบุญด้วยกันเนาะ
อ่านแล้วตอบแล้ว
บัญชีวัดก็อยู่ตรงนั้นนะคะ โอนเข้าบัญชีวัดได้เลยนะคะ
คือถ้าใครพี่เสือเปิดอ่านแล้วนะคือ
ก็ป้าคำใสก็จะเขียนให้ทุกคนไม่ต้องตกใจนะคะ ที่เข้ามาในไลน์ป้าคำใส ลานปู่ปาริจิตนะคะ ช่องป้าคำใสลานปู่ปาริจิตนะคะ
เสือเขียนเมื่อเช้าแล้วนะฮะเขียนเมื่อเช้าประมาณ
ปาริจิตเนาะ ก็
ไปแล้วนะ
ป้าคำใสก็จะให้ช่างดำเขียนทั้งวันละค่ะวันนี้เนาะ
นะครับจะเร่งเขียนให้ครบนะฮะก่อนเดินทางกลับ พี่เสือจะไปสุรินทร์3 วันนะฮะ แล้ววันที่ 3ก็จะกลับนะฮะแล้วก็
โอ้
ร้อยหนึ่ง
วันที่4ไปร่วมถวาย
คุณมัมมัมสวัสดีค่ะคุณสายทองสวัสดีค่ะคุณ
นะถวายผ้าห่มพระธาตุแล้วก็ถวายต้นกันนะพร้อมกับ FC
พีนะคะคุณจิตรา
ทั่วโลกนะฮะรอรับชมบรรยากาศในวันที่ 4
เนาะ FC ทั่วโลก
ตังค์ก่อนเดี๋ยวไปเอาตังค์มาให้
ก่อนกันนะครับ
วันนี้นะคะได้
กระเป๋า
จ้ะ
วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะฮะที่
จาก FC ย่าหนิงนะ
ทอนมา 400
นะต้นกันนะครับนะ
คะ
พอดีค่อย
ก็แบ่งกันนะคะ
FC นะฮะโอ้โหนี่นะครับทุกคน
เอาแบงค์ร้อยมาก่อน
จริงๆเขาก็ให้ย่าหนิง
อ่ะ อ่ะมาไหนบ้าง
อันนี้ก่อนเดี๋ยวค่อยมาแจกกันอีก
รำคนเดียวนะคะแต่ก็แบ่งกันย่าหนิงก็อยากให้ทุกคนได้รำนะคะ
เงินไทยไม่ได้
จะได้มีปัจจัยกันนะคะ
ขอบคุณทุกท่านนะครับเดี๋ยวกลางร่มก่อน
ตังค์มาให้ก่อนเด้อไม่ถึง
เสือด้วยเนาะ
กลางร่ม กลางร่มกลางร่มขยับขยับช่างดำขยับแป๊บ ขยับไปทางนู้น
พอดีเราได้รำนะคะเราก็ได้ปัจจัยนี่แหละซื้ออาหารกินกัน
ถามมาด้วยไม่ได้นะ
นั่นแหละนั่นแหละ
วันนี้
เธอไปเลยช่างดำเลยช่างดำไปเขียนรอบนู้น
ขอขอบคุณ FC นะคะที่ให้รำขอบคุณ FC ย่าหนิงขอบคุณย่าหนิง
นั่นแหละเขียนรอบนู้นเดี๋ยวพี่เสือต่อตรงนี้เองพี่เสือไปเอาร่มใหม่
ที่ให้พวกเรามีรายได้นะคะ
ขยับร่ม
ไม่ได้
ก็ได้มาจากการรำเราก็เอามาทำบุญด้วยอะไรด้วยหลายๆอย่าง
เสือ
FC ก็ดีนะคะ FC ได้บุญกับพวกเราด้วยนะคะ
หมดทุกคนเลยใช่ไหม
เอาน้องเสือมันไม่ถึงบนน้องเสือจ๋า
ป้านี่ได้แล้วหรือยัง
น้องเสือมาช่วยพี่สาวหน่อย
ป้าไทยบ้านได้หรือยังได้แล้วเนาะโอ้
แม่จะ
มันสูงแบบนี้เลยใช่ไหมมันไม่ถึงบน
ยังใช่ไหม
เงินค่ารำจากการรำแก้บนนะฮะ
พี่จันหอม
เดี๋ยวต้องเอาลงมา
ของ
พี่จะกลางพี่จะเอาไปกลางตรงนู้นเลย
ยานิงนะพี่สายใจนะครับผม
เหรอ
ถ้าพี่กลางตรงนั้นพี่ยกไปยาก
งั้นเดี๋ยวให้เดี๋ยวป้าฮันนี่
ร่วมบุญไปเลยนะ
ป้าฮันนี่
พี่เสือจะติดต้นกันไปเลยนะ FC
สวัสดีค่ะ
จ้า
โอ้พี่แมมได้บายสีสวยค่ะ
ได้ค่ะได้ค่ะ
นะค่ารำของช่องย่าหนิงนะ
แล้วเราคนนี้เอามาใส่อันนึงเป็นว่าดีเนาะจ้า
จ้าเชิญค่ะ
บารมีร่วม
สาธุ
เชิญ
กัน
ร่วมกันนะ
ค่ะ
เป็นพี่เป็นน้องกันเนาะ
จ้า ยินดีต้อนรับค่ะ
ค่ารำนะร่วมติดต้นกันทำบุญไปด้วยกันนะ
ยินดีต้อนรับนะคะ แม่เพียรแล้วค่ะ
สาธุ FC ทุกท่านนะฮะสาธุร่วมกันนะครับนะส่วนเมื่อวานนี้พี่เสือก็ได้นะ นำเงินนะฮะทั้งติดต้นกันนะครับผมแล้วก็ร่วมนะค่าอาหารค่าเครื่องดื่มนะไปกับคณะแสวงบุญไปแล้วนะเป็นจำนวนเงิน500 บาทนะครับเมื่อวานนี้นะครับ
นะคะ
เงินทุกบาททุกสตางค์ที่พี่เสือได้ทุกวันนี้นะพี่เสือย้ำเสมอว่า ก็เป็นเงินที่
FC นะคะ
FC ดูโฆษณาให้นะ
คุณแหม่มนะคะ คุณแหม่ม
เวลาเราทำบุญนะเราก็จะพูดเสมอว่าในนามช่อง
คุณแหม่ม
YouTube เสือพาไปและ
บายสี
FC ทุกท่านนะครับผม
นี่ค่ะ
นะว่าจะเป็นการทำบุญทุกครั้งนะในโอกาสอะไรก็แล้วแต่นะครับผมเสือก็
บายสีถวายองค์ปู่นะคะ
ลูกพัดบอก
จะพูดถึง FC เสมอเนาะนะเพราะว่ารายได้ของเราคือค่าโฆษณาที่
ยาม
FC ดูโฆษณาให้นั่นเองนะครับผมนะครับ
ฝากไว้กับแม่ให้บาท
ตอนนี้นะฮะคุณแม่เพียรนะครับนะคุณแหม่มนะฮะก็นำบายสีนะครับ
อยู่ อยู่ป่ายางนู่น
สวยงามมากนะครับ มาถวายปู่นะฮะ
นั่นแหละอยู่บ้านป่ายางนั่น
เมื่อวานนี้ท่านก็มาเนาะนะร่วม ในการเขียนชื่อลงผ้าห่มพระธาตุนะฮะแล้วก็นำเงินมาติดต้นกันด้วยนะครับ
นี่ของลูกพัด
เขียนให้หน่อยนะคะ เดี๋ยวย่าเขียนก่อนนะคะ ทีนี้ไปเขียนก่อน
อ๋อเหรอ
เดี๋ยวไปเปลี่ยนชุดก่อนเนาะ
เปลี่ยนลูก
งาน
บายสีสวยงามมาก
ขอบคุณค่ะ ขึ้นคู่กับลุงดีใจมากเลย
เมื่อคืนได้เจอลุงดีใจมากเลย
ประมาณ
<laughs> เมื่อวานมาแล้วนะครับ
ลุงให้คำแนะนำดีๆ
ครับ
มาเป็นพี่เป็นน้องกันสินเสมอกันไม่อยู่น้ำกัน
แม่นนะฮะ
ดีใจดีใจ
นี่นะฮะแผ่นดินนี้คือแผ่นดินที่มีความสุขนะเป็นแผ่นดินแห่งความศักดิ์สิทธิ์นะเป็นที่สถิตของ องค์ปู่ปาริจิต
จะให้ชุดให้ไหม
ศูนย์รวมใจของทั่วโลก
เอาแบ่งกันเด้อ
พี่เสือขออนุญาตไปเขียนชื่อต่อนะครับ
มานี่ลูกหนึ่งแม่
พี่เสือไม่ได้อ่านคอมเมนต์นะฮะแล้วก็ต้องขออภัยสำหรับการส่งรายชื่อมาเพิ่มนะฮะ
อะไรมาวาง
รับไม่ได้แล้วนะฮะเพราะว่าค้างอยู่ในไลน์นะฮะอีก600รายชื่อนะครับผม
แม่ขอลูก เดี๋ยวเอาไหนมาวางตรงนี้เนาะ
แล้วเดี๋ยวจะเร่งเคลียร์ในไลน์ให้แล้ว
นี่ลุงมีอีก
กินมันเหนื่อยก็กินไปเรื่อยๆ
นี่เราเอามาวางไหน
การจนา แม่งายโสดาวัน
ใครที่สามารถรับรายชื่อได้บ้าง
เพื่อบุญชูชาแนล
เพื่องบุญชูชาแนลส่งได้ครับผม
เอา
ส่งมาเลยย่าหนิง
จันหอมชาแนลส่งมา
จันหอมชาแนลส่งได้
จันหอมแม่ดาแล้วก็พี่ลาวัน
พี่ราวันชาแนลส่งได้ย่าหนิง นะย่าหนิงกกตูมส่งได้นะฮะส่งได้ทุกช่องอ่ะยกเว้นเสือพาไปนะครับ
มาเลยค่ะ
เพราะพี่เสือต้องเคลียร์600รายชื่อในไลน์ให้แล้วเสร็จแล้วก็นะจะออกเดินทางกลับสุรินทร์นั่นเองนะครับผม
เอาน้องเสือจะเดินทาง
วันที่ 3กลับมานะฮะ
พิชิตปราบพาน
4ก็ไปร่วมบุญนะครับที่วัดพระธาตุพนมต่อเลยนะครับผม
เอาเงินเหลือมาไว้นะไม่ได้เงินมีในกล่องอันนี้ดูเหรียญน่ะ
ทุกคนดูนี่นะฮะ ที่พี่เสือยังไม่อ่านไลน์นะฮะ
5 บาทโคโล
600รายชื่อนะฮะยังอยู่ในไลน์นะฮะอ่านช้านิดนึงนะครับอ่านช้านิดนึงนะครับ
ตังไทย 10บาทนะ
ก็
ใครรู้ว่าลืมตังไว้ก็ หยิบเด้อ
ไง ไปนั่งขายไหน ไปแต่ต่อคลิปอยู่นะเงินเหรียญนะ
เงินเหรียญจากบ้านลูกแม่ไม่ได้เอากระเป๋ามาเลย
อิสริยาพร
จังบาท 10 บาทบ่
เพลงของอะไรนะที่เขากำลังดังน่ะที่เขากำลังฮิตอ่ะ
10 บาทมายืมก่อนเด้อยืมก่อนเด้อนี่เงินเพ้อเงินเพ้อ10 บาทนี่
อสูรเหรอ
เดี๋ยวเราเงิน
เพลงของอสูรฟ้า
10 บาทในที่โยนนั้นบอก
เดี๋ยวเปิดให้ FC ฟังจะได้
นี่แหละนี่มันอยู่นี่แหละนี่
ไม่เหงา
วางไว้นั่นแหละ
ปราทานว่าปราทาน
เขาจะกินอีกไง
พร้อมครอบครัว
เดี๋ยวนะคะไอ้หอมจะเอาไปวางตรงโน้นเนาะ
สามารถส่งรายชื่อผ่านนะฮะแม่ดาแฟมิลี่จันหอม
เดี๋ยวจะให้ช่างดำเขียนให้
ชาแนล
นะฮะย่าหนิงเฟื่องบุญชูนะครับพิราวันนะครับ
เด้อค่ะไม่ต้องตกใจเด้อ
ธรรมาคุณ
อยู่อันก่อนนั่งน้อยเลยอยู่ดีย่า
ส่วนพี่เสือน่าจะเคลียร์ในไลน์อย่างเดียวเท่านั้นนะครับผม
ก่อนนั่ง
ค่ะนั่งนั่งนั่งเดี๋ยวเฟื่องลงไลฟ์ก็จะไปเคลียร์ในไลน์นะคะ
นะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ FC จ๋านะ
คุณ ประดิษฐ์ผิวขำพร้อม
นี่นะ
เดี๋ยวดูเสือไป
ครอบครัว
เดี๋ยวไอ้
ก่อนนะคะ
เสร็จแล้วนะคะ
หอมอันนี้ให้นะคะสวัสดีค่ะ
เพราะว่าดูเสือไปก่อนเด้อค่ะ FC นะ
แล้วก็ต่อไป
เดี๋ยวไอ้หอมจะเขียน
คะแม่ดาต้อง
นะคะ
ให้กับทุกคนเลย
ไปขอเอา
แม่นิด
นะ
ตังเหรียญก่อนนะคะ
สุริ ยะวงศ์นะคะ
เดี๋ยวเอาตังเหรียญมาก่อนเด้อ
แม่นิดสุริยะวงศ์นะคะ
คุณก๊อฟเคเค นะคะ สวัสดีนะคะ คุณ
คุณแม่นิด
เดี๋ยวไอ้หอมเขียนทุก
ชิน
กนก
คนนะ
ไฮโซ
พร
จ้า
พี่
เดี๋ยวค่อย
ที่ส่ง
จันหอม
มาเขียน
นะคะ
ก็พร้อมเขียนแล้วนะฮะ
นะคะ เดี๋ยวไปเตรียมความพร้อมก่อนนะคะ
จ้า
คุณอนัญญา คุณสมพรนะคะ สมพรปรา
ก็จะไป
อัชราบัวเพียบพร้อม
สั่ งของไว้แล้วทุกคน
เอาขั้นต่ำเนาะ
ก็จะไปเอานั้นมาแกงสู่กินก่อนเด้อ
จ้า
แกงอะไรคะ
เพราะว่า
ทำมาเลยแม่
แกงอะไรก็แกงแล้วตอนเที่ยงจะกินอะไร
เมื่อวานไม่แกงหน่ออร่อยอร่อย
ช่างดำขอเมจิกใหม่อันนี้ไม่ค่อยออกแล้ว
แกงหน่ออร่อยวันนี้ก็จะแกงปลา
ช่างดำเอากล่องเมจิกมาหน่อย
นั่น
สั่งเขาไว้แล้ว
โอเค
แม่เอาเงินให้เขาแล้ว
เสร็จแล้วนะคะ เลื่อนไปเรื่อยๆนะคะ
ค่ะเดี๋ยวไอ้หอม
ค่ะ
ก็ช่วยกันทำเนาะ
พัชนีใจชื่นและครอบครัว
ไอ้หอมอ่ะดูอีกเครื่อง
พัชนี ใจชื่นและครอบครัว
และครอบครัว
อมรสิน
พี่หอม พี่หอมมาเขียนตรงนี้แป๊บหนึ่งได้ไหมเขียนตรงนี้ให้เต็มแล้วก็จะได้เลื่อนผ้าเข้ามาเลย
มันร้อน
เอาร่มนี่ไงร่มเล็กมีอยู่พี่เลื่อนมาก่อนวางของไว้ตรงนั้นแหละถ้าพี่จะนั่งตรงนั้นเอาวางของไว้ตรงนั้นเอาแค่นั้นวางมาเขียน
พี่เสือขออนุญาตไม่ได้อ่านคอมเมนต์นะ
เขียน
เดี๋ยวใคร
FC นะครับ
โลดเดี๋ยวค่อย
มาเขียน
ผม
มาเขียน
ก็ได้แล้วเดี๋ยวคนอื่นเขียน
ขออนุญาตเคลียร์อย่างเดียว
นี่เดี๋ยวมัน
ก็ได้
นะเคลียร์ไลน์นะครับ
จะเลื่อนไปไง
เออยังไม่เลื่อน
ก็หนูจะเสร็จแล้ว
ตั้งเยอะตั้งแยะสติก็ย้ายมาตรงนี้
นี่ไงย่าหนิง
เอา
มันต้องเลื่อนอยู่แล้วเพราะหนู
สามารถส่งชื่อได้ผ่านทุกช่องนะฮะที่ไลฟ์สดตอนนี้ยกเว้นช่องเสือพาไปนะครับ
เขียนใกล้กัน
เดี๋ยวเขียนให้นะคะเนาะ
พี่เสือไม่ทันนะฮะ
โน้นนะคะน้องเสืออยู่นี่นะ
คุณวราพรนี่นะคะแม่สายันรอมจำนง
เพลงนี้เพราะเนาะ ตอนฟังครั้งแรกอะไม่ได้คิดอะไรเลยแต่พอ
เปิดฟังแล้วชูเนาะ
ฟังไปเรื่อยๆ เพราะ
อมรสิน
อะไร
คุณชวรัตน์อิน
เงินขลำ
เรื่องนี้ให้แล้ว
อูน
ก็ของฉันด้วย
และครอบครัว
เอาล่ะ
คนละเพลง
คนละเจ้า
เดี๋ยวไปติดต้นบุญต่อเลยครับ
คุณนวลจันทร์สวัสดีนะคะคุณทองใส คุณกันที่มาขอลงชื่อด้วยค่ะ
นะทำบุญอีกแล้ว FC นะฮะทำบุญอีกแล้วนะครับ
ร้อยตำรวจตรีนะคะร้อยตรีนะคะขอโทษนะคะ
แต่จะเพื่อน
รำนะครับ
ร้อยตรีนะคะ
รำนะครับวันนี้เรารำนะให้ลุงพลให้คณะแสดงบุญด้วยแล้วก็รำให้
วัชรินทร์นะคะ
FC แก้บนด้วยนะฮะ
แล้วก็จะให้เจ้า
เราก็จะนำเงินนะฮะมาต่อบุญต่อนะนะครับ
เอาแล้วบอก
ให้
โอ้
สา
สองรอบยาหนิง
ใช่อีดอกมันไม่เอาดอกให้เฮา
ธุนะฮะในนามช่องยูทูบเสือพาไปและ FC ทุกท่านนะครับ
หอมจะให้ทุกคนนะคะ FC จ๋า
ยังโอ้ยังของพี่ละวัน พี่ละวันไปไหนแล้วเดี๋ยวไปให้พี่ละวัน
มันนอนอยู่ไหน
ยังของพี่ละวัน
สาธุขอให้
ใครยังไม่ได้ของย่าหนิงบอกเด้อย่าหนิงหลงหลงลืม